หวัดดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Minecraft และวันนี้เราอยู่กันในเก็บไข่100,000 ฟอง part ที่8วู้ เอาละ part นี้นะครับเราจะมาทำการขยายเผ่าพันธุ์ไก่ แล้วทำการเก็บไข่ให้ได้สักกล่องหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ไก่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้เก็บไข่มากขึ้นเห็นไหมมีไข่มากเลยนะเนี่ยไข่เยอะมากจัดไปโอ้โหไก่เริ่มเยอะแล้วว่ะใครมันจะเลี้ยงไก่เยอะขนาดนี้วะถ้าผมอยากจะรู้ว่าทุกกี่นาทีมันถึงจะมีไข่ออกมาทุกคนผมจะได้ไม่เสียเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วก็ไม่รู้ว่าไก่อ่ะมันไข่ตอนไหนนะก็จะได้ประหยัดเวลาเราด้วยมันจะได้ไม่มีหลาย EP แต่ว่ามีหลาย EP ก็ดีแล้วพี่ผมจะได้ดูยาวๆเพลินๆขอบคุณครับร้อยครับเก็บไข่ได้โอ้โหเยอะเยอะเยอะตานี้เยอะเยอะจัดเลยขอบใจมากพวกนายไหนดูซิโอ้โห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 อุ้ยเหลือแถวเดียวก็จะเต็มแล้วสุดยอดเอาล่ะเดี๋ยวผมเก็บของที่ไม่ได้ใช้ก่อนนะครับพวกดินพวกอะไรเนี่ยผมเก็บไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปหาต้นไม้มาใหม่ มีอันนี้เนาะนายดูซิมีปุ๋ยไหมจ๊ะฟันฟันฟันสวยงามอ้าวถ้าไม่มีแต่ดินปืนได้แต่รีวิวฮัลโหลโอ้หินอะไรเราก็ครบหมดแล้วนะโอ้โหเหล็กยังเยอะเลยเราไปขุดมาตั้งแต่ part ที่แล้วนะทุกคนนี่เอาไม้มาเสริมไว้ด้วยนะเดี๋ยวขอเอาเหล็กมาทำอุปกรณ์ก่อนนะเหล็กเอามาทำอุปกรณ์นะครับผมเราต้องการไม้ stick ปักไปโหลดไหนดูซิตรงข้างล่างเป็นฟาร์ม monster มันได้ผลผลิตเยอะหรือเปล่าโอ้โหผมไม่ได้เข้ามานะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่เข้ามา ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร What the hell อะไรเรามาดูกันดีกว่าว่ามันไข่มันใช้เวลานานแค่ไหนมันถึงจะไข่ได้แบบเยอะๆขนาดนั้นก็ไม่นานนะครับเดี๋ยวผมลองจับเวลาสัก5นาทีนะไหนเรามาดูซิ ตรงนี้ผมไม่มีปุ๋ยซะด้วยสิแต่ก็น่าจะใช้ได้นะครับเอาไอ้พวกนี้ดีกว่าปึ๊บไปให้อาหารวัวก่อนให้อาหารวัวก่อนยิ่งปลูกเยอะๆผมว่าน่าจะได้ผลผลิตที่เยอะเหมือนกันนะโอ้แป๊บเดียวได้31อันเลยสวยงามครับเราปลูกไว้ไก่จ๋าไก่จ๋ามานี่มา ไก่ตัวไหนอยากได้อีกไหมครับไม่เอาไก่น้อยนะไก่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไก่ตัวใหญ่แล้วไก่ตัวใหญ่แล้วจะได้ออกลูกออกหลานแล้วมันก็จะได้ไข่สักทีโอ้มีเลเวลด้วย สวยโอเคเราจะไม่เก็บนะเราจะไม่เก็บให้มาถึงเลข5นะครับเดี๋ยวผมกลับมาเอาล่ะเราได้ไข่มา4ฟองต่อไปให้อาหารวัวอาหารวัวอยู่ไหนไก่วัวมากินข้าวมากินข้าวมากินข้าวผมก็จะเอาวัวไปด้วยนะครับเพราะว่าผมจะเอาหนังมันไปทำป้ายอ่ะนะมาเร็วมาเร็วใครยังไม่ได้กินนะใครยังไม่ได้กินมาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำตรงนี้นะครับให้มันกลายเป็นเหมือนบ้านขนาดย่อมๆนะครับหรือว่าผมจะสร้างคอกไก่คอกอะไรเพราะว่า part ที่แล้วผมทำการถางหญ้าตรงนี้ออกเกือบหมดแล้วมันดูแบบเจ๋งดีนะฉะนั้นเริ่มทำโครงการเลยดีกว่านะเดี๋ยวรอเลข5นะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปดูไข่ไก่นะว่าไข่ไก่มันออกหรือยังขอใช้เวลาไม่นานเราสร้างฟาร์ม monster มาเรายังไม่ได้ใช้ฟาร์ม monster แบบจริงๆจังๆเลยนะทุกคนมีแต่แบบสร้างแล้วเอาทิ้งไว้เลยอ่ะหาปุ๋ยไว้ไม่ค่อยมี monster แถวนี้เลยมีแต่สมพงษ์ตรงนู้นแล้วก็มีคนคอนตรงนู้นแล้วก็หมาเฮ้ยหมาเยอะจังอ่ะเฮ้ยหมาแถวนี้เยอะจังวะ werewolf อ่ะตอนนี้น่าจะถึงเลข5แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูนะว่ามันไข่หรือยังเอ้ยประมาณ5นาทีผมจะกลับมาเก็บไข่ครั้งหนึ่งนะครับนี่พอดีเลยเห็นไหมมันก็ไข่แบบเยอะมากจัดไปเก็บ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  เก็บแล้วก็ไปนอนครับผมคิดว่าไข่คอกมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าผมเดินแบบต้องเดินเยอะมากๆอ่ะไก่ ไก่เริ่มเยอะละหมูนี่ไงทุกๆ5นาทีเราก็มาเก็บก็ได้นี่ของเยอะมากมายเลยเรียบร้อยครับผมไก่เยอะไก่เยอะไก่เยอะนี่ไงเพิ่งไข่เลยไข่สดๆร้อนๆจากเตา วนเก็บอยู่ในทั้งวันยังได้เลยจัดไปไหนดูเซ่ได้โอ้โหได้เยอะได้เยอะได้เยอะเอ้ยใกล้อีกนิดเดียวอีก3วันก็ได้1กล่องแล้วอีก3วันก็จะได้1กล่องแล้วโอ้โหเพื่อไข่เลยสุดยอดเลยเดี๋ยวขอนอนก่อนนะครับ เอาล่ะตื่นเช้าขึ้นมาแล้วไอ้น้องเอ้ย ไหนลงไปดูฟาร์ม monster หน่อยดิว่าฟาร์ม monster ไปใช้ได้หรือเปล่าอุตส่าห์ทำตั้งนานมันต้องใช้ได้สิทำไมอ่ะลองเอา torch ตรงนี้ออกดิว้ายอ๋อต้องเอา torch ตรงนี้ออกเหรอโอเคโอเคโอเคงั้น ขอปิดตรงนี้ไว้นะอ๋อมันต้องมานั่งเฝ้าทุกคนเออใช่ใช่ใช่จำได้ละมันต้องมานั่งเฝ้านี่หว่าเฮ้ยบอยฉันมาแล้วว่ะ ขอปุ๋ยหน่อยดิการปุ๋ยอ่ะเอ้ยโอเคได้ลูกธนูมาด้วยเราต้องมานั่งเฝ้านะเราถึงจะได้ปุ๋ยปะโถเอ้ยเดี๋ยวหาเวลาว่างมานั่งเฝ้าดีกว่าครับเอาล่ะตอนนี้ก็ครบ5นาทีอีกแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูกันเอ้าโถเอ้ยฝนตกโอ้ยอะไรกันเนี่ยไม่ชอบเลยฝนตกไหนเก็บไข่เก็บไข่เก็บไข่โอ้ part นี้เราเก็บไข่กันเยอะมากไข่ออกมาลูกไข่ออกมาไข่ออกมาไข่มาพ่อชอบพ่อชอบไข่พ่อชอบไข่ไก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 ่น่าจะครบกล่องนึงแล้วนะทุกคนนะเหลือตั้ง120กล่องเนี่ยเรียบร้อยครับครบกล่องนึงพอดีเป๊ะเลยโอ้โห แล้วก็กล่องไหนที่มันเต็มแล้วนะครับผมจะใส่ไข่แบบนี้ไว้ปั๊บอะ บายปะโถเอ้ยมันต้องย่อนี่หว่าลืมไหนมีไข่ไก่แถวนี้ไหมครับเอาไข่ไก่มาประดับหน่อย นี่นะครับผมก็จะใส่ไข่ไก่ไว้แบบนี้ปึ๊บอะ
What? What the fuck?
ไม่ปะโถเอ้ยแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะผมไม่สามารถเอาไข่ไก่ใส่ในนี้ได้เหรอ Why this is why ไม่ เอาดิไงก็ใส่ได้แล้วทำไมมึงไม่ให้กูใส่วะเมื่อกี้ผมว่าผมต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็การย่อแล้วค่อยใส่ปึ๊บ ปะโถเอ้ยเสร็จเรียบร้อยครับผมกล่องแรกของเรานะฮะนี่มันก็จะมีไข่เต็มแบบนี้เลยนะเอาล่ะท่านผู้ชมเราจะสร้างตรงนี้กลายเป็นบ้านของเราอะนะซึ่งมาสร้างบ้านรออีก5นาทีเราจะไปเก็บของกันบ้านเราจะเป็นสไตล์มินิอเจาะนะครับผมสร้างเป็นโครงไว้ก่อนนะเป็นไงรวดเร็วรวดเร็วบ้านสี่เหลี่ยมโง่ๆอีกแล้ว Easy Boy พูดมากับบ้านทรงสี่เหลี่ยมเรียบร้อยครับก็ได้โครงประมาณนี้นะซึ่งมันยังไม่เสร็จหรอกแล้วก็ปัก torch อะไรไว้นะครับเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันดีกว่าโอ้ยแต่ว่าฝนมันตกอะทุกคนฝนตกจังเลยอะตกจัดๆเอ้ยโอเคน่าจะครบแล้วอะนะเดี๋ยวผมไปเก็บไข่ก่อนผมว่าผมต้องใช้เทคนิคนี้แล้วว่ะการรวบรวมไก่เพื่อจะได้เห็นไข่ชัดๆเพราะว่าบางตัวไก่บางตัวมันก็แบบบังไข่เอาไว้ขอสัก2กล่องได้ไหมวันนี้ โอ้ยไก่ไข่เยอะมากไข่เยอะมากไข่เยอะจัดผมยังวิ่งไม่หมดเลยนี่เห็นไหมไก่ผมเริ่มที่จะแบบ full option ละมันมีเครื่องเก็บไข่อัตโนมัติหรือเปล่าอะผมอยากได้มากเลย <laughs> ผมเกลียดฝนโว้ย โอ้ได้เยอะนะดูดิเห็นไหมพอเราทำระบบไว้แล้วปุ๊บนี่เราก็จะได้ไข่เร็วขึ้นเจ๋งแจ๋ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวขอทำสวนก่อนนะผมต้องทำทางเข้าตรงนี้แล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วเดินไปเดินมาเสียเวลาจัดๆเลยนี่เดินไปเดินมามาลงมามามาลงมามามาตัวไหนบ้างมีตัวไหนบ้างมีตัวไหนบ้าง ตัวไหนบ้างหมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้ว <laughs> bye bye เดี๋ยวผมเอาไปตามล่าแกะด้วยดีกว่านะครับเอ้ยตอนนี้มันตอนคืนหรือยังไม่อะมันตอนกลางวันอยู่ดูสิมันตอนกลางวันอยู่อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนที่นอนเลยแล้วกันเฮ้ยน่าจะตอนกลางคืนแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้มันมืดมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเอาที่นอนไปนอนตรงนู้นครับให้ฝนมันหายก่อนผมไม่ชอบฝนมากๆตอนเนี้ยโอ้ เสียงฝนหายไปเสียงแอร์ก็เพิ่มมา <laughs> วัวจ๋าวัวจ๋าวัวจ๋า นั่นแหละวัวจ๋าวัวจ๋าจัดไปจัดไปลูกจัดไป ครับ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 มีใครอีกไหมมีใครจะกินอีกไหมมีใครจะกินอีกไหม เราวัวหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตรงเนี้ยเนี่ยแถวๆตรงเนี้ยทำแบบว่าให้กลายเป็นผักแบบนี้หมดเลยนะฮะจัดไปน้องแต่ก่อนอื่นไปทำบ้านให้มันเสร็จก่อนดีกว่าไหม <laughs> ตั้งแต่เราเสียหมดผลไม้ไปเราก็ไม่มีอาหารกินอีกเลยเราต้องอาศัยกินตามวัวนะทุกคนเนี่ยเราได้อันนี้มาใช่ไหมเราก็วางกล่องคราฟลงเอาอันนี้มาทาบใส่ปุ๊บแล้วเราก็จะได้กินขนมปังแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าผมก็เก็บข้าวเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วต้นไม้แถวนี้เดี๋ยวเอาออกให้หมดเลยเพราะว่าต้นไม้ก็ปลูกใหม่ได้เหมือนกันตัดไม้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 กันต่อดีกว่า ออกตามล่าแกะด้วยเลยแล้วกันมาแล้วบ้านสุดที่รักของฉันตรงนี้ทำให้มันเป็นไม้หมดเลยมาต่อเติมเพิ่มเติมครับนี่เป็นบ้านแบบนี้นะปุ๊บเปิดปุ๊บนี่เป็นอันนี้อัตโนมัติด้วยนะ นึกว่าประตูเซเว่นบอกเลยปึ๊บปึ๊บเป็นไง ใครๆก็ทำได้ <laughs> บอกเลยเอาละเอาเมล็ดพืชมาปลูกครับเฮ้ยมันเกิน5 นาทีแล้วนี่หว่าลืมต้องอันนี้ละต้องให้อาหารไก่ละต้องให้อาหารไก่แล้วครับทุกวินาทีมีค่าโอ้ยยังไปหาแกะไม่ได้เลยผมอยากจะหาแกะมากตอนนี้ไข่เยอะมากเลยฉันชอบมากดูสิดูสิทุกคนโอ้โห <laughs> อีกไม่นานเกินรอก็เลยอีกไม่นานเกินรอแต่วัวนี่รู้สึกมันจะแออัดเกินไปแล้วนะเนี่ยตรงมุมนี้โคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะเยอะจัดทุกคนเยอะจัดอุ้ยมันมี spawn หายไปด้วยเหรอเพราะฉะนั้นทุกๆ5 นาทีผมต้องมาเก็บนะครับเพื่อไม่ให้มัน spawn หายไปโอ้แสดงว่ามัน spawn หายไปเยอะมากแล้วดิมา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 กินกินเขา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 แล้วก็แพ้พันเด้อ ตัวนั้นตัวนั้นไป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 อู้เกือบได้แบบได้2 แถวเลยไปเราไปสร้างผักกันต่อแปลงผัก เอาตรงไหนดี ตรงนี้เอาไว้เดินแล้วกันโอ้เห็นกูอีกแล้วได้เลยยังไม่ได้บวกกับซอมบี้เลยเอาบวกกับซอมบี้ด้วยแล้วกันโคตรใช้เวลาคืนนี้ให้คุ้มค่าเสร็จเรียบร้อยครับตรงนี้ เราจะทำที่พรวนดินจากนั้นก็หาจุดกึ่งกลางนะครับวางน้ำลงไป แต่ก่อนอื่นไปทำบ่อน้ำ infinity ก่อนไม่งั้นเราได้เดินบ่อยแน่หลังจากที่ทำเรียบร้อยปุ๊บเราจะเอา slab หินมาวาง แล้วเราก็จะได้วาง torch โอเคน่าจะเต็มแล้วนะ2หนานนี่แหละประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับตรงนี้ปัก torch กลับคืนก่อนเพราะว่าบางอันบาง torch มันก็ไม่อยู่โอเคเกิน5 นาทีแล้วเราต้องมาหาดูไข่ก่อนสวัสดีจ้า ไงจ้าไข่จ๋าบอกเลยว่าไข่อย่างเยอะเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องใช้วิธีเดิมนี่ว่าต้องมีอันนี้ เมล็ดพืชไง เร็ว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 ไกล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 ช่วงเวลาเก็บไข่ผมฟินมากเลยนะดูดิเดี๋ยวดูสิ ว้าวโอ้ครึ่งหนึ่งแล้ว เยอะจัดเลยอันนี้แค่คลิปเดียวนะเนี่ยโอเคเราไปนอนให้มันเช้ากันดีกว่าเดี๋ยวเราจะออกไปตามหาแกะกันนะเพราะว่าผมโดดเข้าแค่ทางเดียวมันไม่สะดวกเผื่อผมอยากจะโดดเข้าทางอื่นบ้างเฮ้ยมันกำลังจะเช้าพอดีผมนอนพอดีเราจะเดินทางออกหาแกะกันนะครับแล้วก็เราจะไปบุกหมู่บ้านตรงนี้ด้วยนะเนี่ยลองไปหมู่บ้านตรงนี้ดูนะเผื่อมีอะไรแจ่มๆให้เราไม่ได้ออกผจญภัยกันนานแล้วที่ผมไม่เลี้ยงหมูนะครับมันต้องใช้แครอทกับมันฝรั่งซึ่งไรเบียร์เราอาจจะเจอของดีๆจากหมู่บ้านนั้นก็ได้เราจะไปปล้นไม่ใช่เราจะไปเอาของจากหมู่บ้านนู้นนะครับโอ้ทางในแมปกับทางในนี้มันไม่เหมือนกันนะเราถึงไหนละโอเคข้ามภูเขาตรงนี้ไปเราก็จะเจอละเฮ้ยวัว นี่ไงนี่พ่อมึงใช่ไหมนี่แม่มึงใช่ไหมนี่แม่มึงมึงอยู่คนเดียวซะโดดเดี่ยวซะ <laughs> เฮ้ย เว้ยไอหมา โอ้ยมึงทำมันทำไมเราไอ้โง่ <laughs> ถึงแล้วครับหมู่บ้านตรงโน้น ในเซิร์ฟนี้มีผมคนเดียวนะสวัสดีครับหมู่บ้านใครก็ไม่รู้เข้ามาโอ้ว้าว ของเพียบเลยหนังสือเพียบความรู้เพียบซึ่งเราไม่ใช้หรอกอ๋อไม่ไอตัวขี้เกียจนี่หว่าไอ้โด ว้าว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 งอยงอยงอย <laughs> เราไม่ได้มาปล้นนะครับเราแค่มาเอาของที่เป็นของเราเฉยๆนะครับเฮ้ยมีชาวนาด้วยนายแลกอะไรอ่ะโอ้แลกเป็นข้าว emerald แล้วกูจะเอา emerald ไปทำไมปรุงยาเลยอู้มีนักปรุงยาด้วยเหรอไหนเซ่นายปรุงอะไรอ่ะเนื้อซอมบี้อุ้ยมี redstone ไม่ธรรมดา ขอแล้วกัน <laughs> โอ้ยอุดมสมบูรณ์จริงๆแต่ว่าผมเห็นอะไรว้าวอะไรเนี่ยไอ้ super apple ไหนบอกว่า mod แอปเปิลหายไปแล้ววะอันนี้มันพื้นที่ราบสูงนี่ทุกคนดูดิสูงจัดอะ oh my god ตรงนี้มันพื้นที่ราบสูงเอ้ยตรงนั้นมีสำรวจด้วยเหรอเอ้ยเอาแล้ว part นี้สำรวจรัวๆเอ้ยพวกนายปลูกอะไรกันบ้างอะมีสวนผักสวนผักมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมโอ้ยมีสวนเดียวอุ้ยทางนู้นก็มีครับโอเคเดี๋ยวเดินไปทางนี้โอ้ยตรงนู้นมีต้นไผ่ด้วยอุ้ย part หน้าเราไปเอาต้นไผ่ไหมเราจะได้ใช้ไม้แบบเยอะๆเลยถือว่าดีนะครับเนี่ยบ้านเราอยู่ตรงนี้นะนี่บ้านเราอยู่ตรงนี้เนี่ยส่วนผมมาสำรวจตรงนี้อยู่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปสำรวจไอ้ประตูนรกนั้นดีกว่าแล้วก็กลับบ้านกันมันจะมีกล่องตรงนี้ว้าวไอ obsidian เพียบ ขอบใจ my friend โหเพียบเลยอยากขุดนะแต่ว่าไม่มีที่ขุดเพชรไง โอ้ยเจ็บว้าวนี่มีบ่อลาวามีปลาแซลมอนเพียบเลยแต่ไม่ดีกว่ากลับบ้านเราดีกว่านี่เสียงอะไรวะอย่ายุ่งกับกูนะ เดินทางกลับบ้านแบบทรหดโอเคเว้ยเราเดินทางได้เร็วอยู่เอ้ยเราอ้อมมาทางนี้ก็ได้ไม่ต้องขึ้นในภูเขานั้นก็ได้นี่ไงเราจำยอดภูเขาสูงๆนี้ได้เดินทางไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ครับตอนนี้โอ้ไม่ทุกคนข่าวร้ายกลับไม่ทันกายแล้วกลับไม่ทันแบบนี้ซวยแน่ๆเลยอ่ะผมมาจากทางไหนแล้วผมจะไปทางไหนผมควรไปทางนี้โอเคกลับมาบ้านแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านดูไงเจอบ้านแล้วมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่แล้วทุกคนนะว้ายบนนี้มีดาบด้วยว้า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 ยไม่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 อย่ามายุ่งกับกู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 มึงยุ่งกันทำไมแล้ว จะทำแบบนี้โอเคกลับถึงบ้านแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วเมื่อกี้มัน
ไม่
หนึ่งสองสามเอ๊ะ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ part นี้นะครับเราได้ไปสำรวจเราได้ไปเก็บไข่เราได้แบบโอ้โหทำอะไรเยอะแยะมากมายเลย part นี้สำหรับ part หน้าเราจะไปเจอกับอะไรนั้น ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าผมจะไปสำรวจ biome ตรงนี้นะนี่ตรงนี้เลยนี่ biome ที่มันมีต้นไผ่นะทุกคนมาเราไปเจอกันในการผจญภัยใน part หน้าว่ะโอ้สุดยอดไปเลยสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเว้ยพูดผมรีบพันกันอะ